กรมศิลป์มาขุดไว้ไอ้พวกนี้ก็คือเป็นของสำรอง ครับผม
อันนี้คือ เขาจะฝังกระดูกมนุษย์โบราณไว้แบบนี้เหรอ
คนที่เขาฝังศพฝังอะไรไว้ทั่วไปนั่นแหละ
ฝังไว้แล้วทำไมต้องมีหม้อล้อมรอบหรือว่ายังไง
เธอเข้าใจประเภทว่าที่ว่า เขาฝังไว้แล้วก็อันนี้เป็นหม้อใส่เงินเออสมบัติใส่เงินใส่ทองอะไรของเขาอะ
สมบัติเหรอ อ่า
ประมาณนั้น กระดูกคน
นั่นก็อีกศพหนึ่ง
เหมือนมันจะมีที่เป็นซากของสัตว์ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อ๋อนี่ไงกระดูกมนุษย์ทั้งนั้นเลยแล้วก็ แต่ละหลุมก็จะมีหม้อมีไหเอาไว้ใส่สมบัติ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แต่คิดว่าใช่จากจากที่เคยเคยฟังเขานี่มากับนี่มาไม่งั้นก็จะมีใครเข้าหม้อ
สถานีต่อไป วัดป่าสันติธาราม
เออเออดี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 เออมีตัวคนด้วย
เอ้ยโอ้โหกระรอกน่ารักมาก
โอ้ไม่มีขนมให้กินน่ะ มีถั่วให้มันกินมันลงมากินถั่ว
เออเย็นร่มรื่น ไหนอะไปไหนแล้วอะ มันลายแบบ ลายเหมือนแมวเลย
ที่มันมีขึ้นไปถึงแล้ว
มีเลยไปนะ
หางมันพวงอยู่มันไม่ไม่เหมือนอยู่ไอ้นั่น
ดงไร่ก้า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 
อยู่ไอ้ที่ไหนอะที่เราไปมันหางมันไม่ค่อยมีขน อ๋ออยู่บ้านน้าเรืองอะหางมันเป็นสีเหลืองขนไม่มี
ไปดูปลา พาเด็กไปดู
ปลาไม่กินน้
พาเด็กไปดูจระเข้ก่อนอยากดูจระเข้
ปลาก็มีอาหารให้ปลา
อ๋อมันจะมีบ่อจระเข้ด้วยว่างั้น
เออ
ไปดูปลาไหมลูก
ำเป็นแพเลยนะมองดู
ไม่ใช่ในเขาต้องมีถุงซื้อหรือเปล่า
แต่ว่าปลามัน
แต่มันมาลอยอยู่
มัน
ให้อาหารปลาก่อนไป
อ่าก็จะมีกิจกรรมที่เด็กๆชอบนั่นก็คือการให้อาหารปลา โอ้เป็นปลาน้ำจืด ปลาอะไรอ่ะ
ร้อยเม็ดให้แค่คนละเม็ดแย่งกันต้องโดนจับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่จัง อยากเห็นปลาดุกกินอยากเห็นปลาดุกกิน แจกคนละเม็ดแจกคนละเม็ด
โอ้โห
เทเลย แจกคนละเม็ดแจกคนละเม็ด
โหเยอะมากปลาเยอะมาก
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เอาเอาเอาอืมไม่ทันเลย
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูอุโบสถดอกบัวกลางน้ำ แสงค่อนข้างจ้านิดนึงนะคะ เรามาตอนเวลาเที่ยงพอดีเนาะ ทางเข้าก็จะมีพญานาค นี่ก็เป็น บรรยากาศโดยโดยรอบ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไป ก็จะเป็นบรรยากาศของวัดป่านะคะ ร่มรื่นค่ะ เงียบสงบ เราเดินจะถึงแล้วนะคะ อุโบสถกลางน้ำ เข้ามาถึงปุ๊บเย็นเลย โอเคเดี๋ยวเราจะถอดรองเท้า ไหว้พระกันก่อนนะคะ เย็นมาก เย็นมาก ลมโชย โอ้ สวยงามมากค่ะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ดอกบัวนะคะ เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อน บริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกบัวนะคะ รอบๆนอกของพระอุโบสถกลางแม่น้ำ ดอกบัวก็จะไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ค่ะ จะมีส่วนตรงนู้น ที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่ วัดป่าคำชะโนด ทางเข้าวังนาคิน เรามาเปลี่ยน เขาไม่ให้ใส่รองเท้าเข้าไปใช่ปะ
ใช่
เราต้องเดินเท้าเปล่าเข้าไปนะคะ
ใช่แล้ว
อ่ะเด็กๆถอดรองเท้า อย่าวิ่งเห็นหมาไหม
เดี๋ยวไปถอดตรงท้ายๆน่าจะได้ไม่ต้องมา
จำไว้นะว่า เราใส่ เรา
ถอดรองเท้าก่อนจ้า
เอานี่ เอาวางรองเท้าที่ เอ หก ค่ะ
โอ้โหเปียก
เอาเรียงด้วยกันน้องซานเอามาวางด้วยกันลูก
เปียกชุ่มเลย
เออวางด้วยกันเรียงแถวเลย เอาของฝากขึ้นเลย
อืม เปียกชุ่มเลย
อันนี้ อันนี้ก็ได้เช็ดเท้า มันตากแดดมัน
เติมบุญที่เขียวไปเลยนะครับขวามือ
น้อง นี่ลูก
นี่ทางนี้ร้อน
ถ่ายไหม
ไม่ถึงห้านาที
ใช่เขาไม่ถ่ายหรอก
โอเค เย็นจริงๆด้วย
ฮะ
เป็นบุญงานเขาไม่ถ่ายหรอก
ก็มันจะมาร้อนอีก
รู้ไหมทำไมเขาทำที่จริงเขาทำไอ้นี่เรียบๆก็ได้แต่ทำไมเขาทำหินอย่างนี้รู้ปะ
อะไรนะ มีจังเลย
โอ้ยไม่ให้ลื่น
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยแดดมาแล้วต้องร้อนแน่ๆเลย
ตอนเดินเธอจะรู้สึกเจ็บใช่ไหม
มีทาง เจ็บ
เออ
เฮ้ยเย็นเลย
ทำไมอ่ะ
ทำให้เจ็บ
เอาเร็วๆรีบไปก่อนที่แดดมันจะมา
เขาไม่ให้พูดมากนะเข้ามาในนี้
ใจ
ห้ามพูดจาคำหยาบด้วยนะเด็ก
พูด บอกไม่ต้อง
ๆจริงจริง
บอกว่าแม่พูดมากเงียบที่
มาเตยหันมา
เออ เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นเกาะกลางน้ำใช่ไหม ไม่ว่าน้ำขึ้นหรือน้ำลง ตรงเกาะนี้ก็ยังคงลอยอยู่บนเหนือน้ำใช่ไหมที่เราอ่านข้อมูลมา
ใช่ เมื่อก่อนไม่เคยท่วม
น้ำไม่เคยท่วมถึง
ท่วมอยู่แล้วเวลาดินท่วม
ท่วมเพราะสะพาน ดูเขามันท่วมเพราะเขาทำสะพาน เพราะว่าตอนสะพานเขาเขาก็ต้องขนดินขึ้นมาต่อให้มันก็กลายเป็นว่ายึดเกาะไว้แทนที่เกาะจะลอย
อย่าเร่งเขาสิให้เขาค่อยๆเดิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่วิ่งนะคะ
นี่
ค่อยๆเดินค่ะไม่วิ่งค่ะ
อะไร ข้าว
เดินไปเลยค่ะ
เกาะก็จะขึ้นลงขึ้นลง
โอ้ โห
ไม่เป็นไร
ข้อศอก
ขึ้นลง
ลูกค่อยๆ
จะปากมันจะ
แต่นี่
เดิน
แตกเลยนะเนี่ย
เมื่อก่อนเขาเป็นเหมือนสะพานแขวนนะครับ
อย่าวิ่งค่ะ อย่าวิ่ง
สะพานที่มันโค้งๆแขวนแบบเมื่อก่อนตอน
นี่นะคะ เร็วๆค่ะ
คืออย่างว่า
ขาอย่าวิ่งค่ะ
เป็น
เมื่อก่อนนี้สะพานสั้นๆเองนะ
อันนี้ก็จะเป็นต้น เขาเรียกต้นอะไร ต้นชะโนดเหรอ
อ่ะใช่
ต้นชะโนด ไม่รู้ว่าอายุกี่ร้อยปี สูงมาก พอเดินมาสักระยะเราก็จะรู้สึก รู้สึกเจ็บเท้านะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้รองเท้าเข้ามา <laughs> แล้วพื้นนี่ก็จะเป็นพื้นแบบหยาบๆหน่อย เขาน่าจะทำไว้เพื่อไม่ให้เราลื่น
ความคิดฉัน ฉันคิดว่าเอาไว้ว่าคนที่ คุณเข้ามาคุณมาขอพรอยากได้ความสำเร็จคุณก็ต้องผ่านความลำบากก่อนนั่นคือเจ็บและร้อน
จะ เออ อ่า เราก็มาถึงแล้วนะคะ
อ่าครับจะแนะนำขั้นตอนต่อไปหันหน้าใบสีไปสู่ตัวเราเด้อ
อ่ะ เราก็จะเห็น
อ่าครับจะแนะนำขั้นตอนต่อไปนะครับ
ค่ะ
จุดนี้เป็นจุดขอนะครับเด้อ่
ผู้คน ตางๆที่ศรัทธา
เราจะได้อธิษฐานขอ
นะคะ
ก่อนเราจะอธิษฐานขอให้ท่านนะครับปัจจัยใส่บายสีเด้อ
มากราบไหว้ขอพร ก็แล้วแต่จะขอพรให้ประสบความสำเร็จด้านใดนะคะ
ปัจจัยใส่บายสีเอ่อถ้าท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเด้อเราจะได้ขอนะครับเราจะได้ขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเด้อเราจะได้อธิษฐานขอ
อ่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา นั่งไหว้ขอพรกันก่อน
นะครับก่อนเราจะอธิษฐานขอให้ท่านปัจจัยใส่บายสี
นี่อ๋อมีชาวต่างชาติด้วยค่ะ
เออถ้าท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่เลยครับเด้อเออถ้าท่านไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยบายสีมามือสิบนิ้วอ่าเราอธิษฐานขอก็ได้นะครับเด้ออ่ามือสิบนิ้วเราอธิษฐานขอขอโชคขอลาภ
ป่าบริเวณนี้ก็จะเป็นป่าที่ชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์นะคะ
ไปไปค่อยย่างไป แต่ก่อนเนี่ยเขามาในนี่เย็นจนจนหนาวคนนี้ เอ้าฝน แต่ก่อนนั่นเขาแต่ว่าท่านได้เป็นอันแต่เริ่มมาจังซี่
ใช่
ป้าดสิแหงงามเบิดสิ อืม เอาท้ายนี่ตัวนี้
ห้ามส่งเสียงดัง แต่ละจุดเขาก็จะมี กล้อง นะคะ นี่มีกล้องวงจรปิดด้วยนะจ๊ะ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่อนุญาตเดินลงบนพื้นดินต้องเดินเฉพาะที่ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้เท่านั้นนะคะ เพื่อไม่เป็นการทำลายระบบนิเวศภายในบริเวณนี้ ป่าค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูฝนเนาะคะมันก็จะดูเขียวๆชุ่มชื้น ก็จะมีพืช คลุมดินนานาพันธุ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฟิร์น เป็นพืชที่แบบตระกูลที่ชอบอากาศชื้นๆ อืม อ๋อเขาบอกว่าจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เดินไปอีกประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะคะ เดี๋ยวเรา เดินไปดูกันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราเดินไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ทางเดินก็ค่อนข้างจะสะอาดนะคะ น่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตลอดเวลา นี่ เราน่าจะถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะทุกคน มันก็จัดพื้นที่ให้เราเดินบริเวณรอบๆนี้ค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เมื่อก่อนไม่ได้กว้างขนาดนี้ แล้วก็เป็นพื้นที่ไม้ไผ่ทั้งหมด
ป้าเมื่อกี้หนูลงมาหาแล้วป้าไม่
อ้าว ดูสิ พ่อสามารถตั้งเหรียญบาทได้
แม่ลอง
เสร็จแล้วเหรียญบาทเหมือนกัน
สอนตั้งหน่อย
เดี๋ยวดู
ก็ลุงเล็กใช้อัน
นี่อันนี้ของลุงตั้งไปแล้ว
ก็ลุงเล็กใช้
เหรียญบาทเหมือนกันลูก อ่ะสั้นๆมานี่ดูตั้งให้ดู ดูดูป้าตั้ง
หืม
ก็กลับแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน จะกลับแล้วนะจ๊ะ หนูจะไปอยู่ครับ
อะไร
ริบบิ้นไหว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือเสร็จหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านได้
เหลือแต่ว่าข้างนอกเราอยากจะมีเขามีพวกอุโบสถพวกอะไรของวัดพระประธานเราอยากไปกราบอีกก็ได้
อืม
แต่เมื่อกี้เราไม่ได้มาเรามาเราไม่ได้เฝ้าพระประธานเลย